11 กรกฎาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ จะพาท่านมาชมพัฒนาการของทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่เราปลูกเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมปี 66 นะครับ มาถึงขณะนี้ครบ 1 ปีกว่าแล้วนะครับ ทำไมถึงอยากจะให้ท่านชม คือต้นนี้มันมีลักษณะพิเศษที่เราทำการทดลองก็คือว่าเราปลูกต้นพันธุ์ไปได้ระยะหนึ่งแล้ว เราก็เอาพันธุ์ทุเรียนบ้าน 2 ต้นนี้มาเสริมขาเข้าไปนะครับ นี่ดูนะครับ เราเสริมขาเมื่อเดือนพฤษภาคมเมื่อเดือนพฤศจิกายน 66 นะครับ มาถึงขณะนี้ก็ถือว่าเสริมขาติดทั้งสองข้างแล้ว เอาละทีนี้ เราจะเล่าให้ท่านฟังว่าจุดเด่นของการเสริมขามันมีอะไรบ้าง จุดแรกก็คือว่าการที่เราเสริมขาเข้าไปเป็น3ขาเนี่ย1 2 3เนี่ยมันจะทำให้ระบบรากของต้นนี้เยอะ เมื่อต้นนี้มีระบบรากของเขาเยอะ การหาอาหารของเขาก็เยอะ เมื่อการหาอาหารของเขาได้เยอะ การเจริญเติบโตนี่จึงมีความแตกต่างจากต้นเดียวแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าความแตกต่างมันที่ว่าแตกต่างมันแตกต่างอย่างไรมาดูใกล้ๆครับ เมื่อถึงจังหวะของเขาเจริญเติบโตได้ที่เขาก็จะแตกรากออกมาเยอะ เมื่อแตกรากออกมาเยอะก็จะมีการแตกยอดออกมาเยอะๆแบบนี้ นี่คือตัวชี้วัดที่ชัดเจนนะครับว่ารากเยอะก็แตกยอดเยอะ เมื่อแตกยอดเยอะอาหารก็จะเยอะแล้วเขาก็จะโตเร็วขึ้น นี่เราปลูกได้1ปีกว่านะครับ มันก็ทำให้การเจริญเติบโตของเขา แล้วทีนี้ความเด่นอีกด้านหนึ่งก็คือว่าลักษณะของการแตกยอดของเขาออกมาเนี่ยมันจะแตกออกมาแบบมากมายอลังการเหนือกว่าต้นที่มีรากเดี่ยว ข้อดีประการที่2ก็คือว่าเมื่อมีการ เสริมขาให้เขา เสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างนี้ อนาคตข้างหน้านี่ขาที่เราเสริมคือขานี้ขานี้เขาก็จะโตไปพร้อมกับลำต้น และก็จะเกิดการค้ำยัน เวลาลมพายุพัดเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการค้ำยันที่แข็งแรงกว่า อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรา ทำการทดลองแล้วก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความแตกต่างข้อดีข้อเด่นและข้อด้อยของการที่เราเสริมขา ส่วนข้อด้อยนั้นเรายังไม่เห็นเราเห็นเฉพาะข้อเด่น เพราะฉะนั้นเราก็เลยนำเสนอให้ ท่าน เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าการเสริมขานั้นเอาละทีนี้เทคนิคการเสริมขานะครับสำหรับต้นนี้เราทำการเสริมขาทีละครั้งนะครับ ครั้งแรกคือเสริมขาต้นนี้ติด ต่อมาเมื่อเสริมขาตัวนี้ติดแล้วเราจึงใช้ขาที่2มาเสริมตรงนี้ ก็ใช้เวลาห่างกันประมาณ4เดือนนะครับ ก็ติดเรียบร้อยทั้งคู่ นี่คือจุดเด่น ของการเสริมขานะครับ การเสริมขานั้นสามารถเสริมได้ตั้งแต่อายุที่เราปลูกได้ ครั้งแรกที่เราปลูกนั้นคือ9เดือนนะครับ ได้9เดือนเราทำการเสริมขา ทีนี้การเสริมขานั้นมันสามารถเสริมได้ทุกอายุนะครับ ยกเว้นแต่ว่าต้นมันโตแล้ว 1 ปี 2 ปีแล้วการเสริมอาจจะยากขึ้น ดังนั้นแนะนำว่าเสริมขาตั้งแต่ต้นอายุน้อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ